เฮ้ย
D V
จะเป็น
D V
อ่านว่า
dv
เช็คดูทั้งหมดเช็ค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 มานับดูดิระบบตรงเนี้ยให้มันได้135เออ ถ้าไม่ได้135บอกด้วย อ่ะ นะครับ ถ้ามันได้แล้วนะครับแบบเนี้ย เนี่ยมันได้รูปนี้ แต่รูปเนี้ยมันยังไม่เป็นสมการเชิงอนุพันธ์ มันมีอินทิกรัล ถ้าคุณเรียนใน analysis อินทิกรัล ลาปลาซได้ แต่ ถ้าคุณเรียนวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ อินทิกรัลต้องไม่อยู่ในสมการเชิงอนุพันธ์ คุณจะไปใช้วิธีลัดแบบ analysis ไม่ได้ ถ้าคุณใช้ลัดแบบ analysis ผมถือว่าคุณผิด คุณดูชื่อวิชาด้วย เข้าใจไหม คุณต้องดูชื่อวิชา ชื่อวิชาว่าด้วยสมการเชิงอนุพันธ์ ถามว่าวิชาของคุณเข้าสมการหรือยัง สมการอนุพันธ์ยัง ถ้าไม่เป็นอนุพันธ์เนี่ยคุณไม่ได้ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นวิธีการทำเป็นอนุพันธ์คุณก็ต้องรู้ อนุพันธ์มันจะคู่กับอินทิกรัล อินทิกรัลคู่อนุพันธ์ตรงข้ามกัน ถ้ามันมีอินทิกรัลคุณก็ diff เข้าไปจบ สอนหลายครั้งคุณไม่จำอ่ะ คุณจะใช้วิธีลัดอย่างเดียว ใช้วิธีลัด analysis ไม่ได้ ถ้าใช้วิธีลัดแบบ analysis คุณไปเอาวิชาคะแนนจาก analysis คุณไม่ให้เกียรติวิชาสมการเชิงอนุพันธ์เลย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นวิธีนี้คุณต้องรู้โดยอัตโนมัติว่าโอเคมันติดอินทิกรัลต้องกำจัดตัวนี้ออก มีอย่างเดียวก็คือ diff เวลา diff เข้าไปต้อง diff ทุกพจน์ เพราะฉะนั้น diff พจน์แรกเราก็ได้ diff VR by dt ตัวนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน r เพราะ r เป็นค่าคงที่ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ บวกด้วยเศษ1ส่วน L VL d VL เพราะฉะนั้น diff หายเนาะ ถ้าเรา diff เข้าไปอ่ะ เราทำ diff เข้าไป diff เข้าไปสมการ นะครับ บวกด้วย c พอ diff ตัวแรกเจอ diff อีกทีก็เป็น diff กำลังสอง diff ฝั่งซ้ายก็ต้อง diff ด้านขวาก็เป็น2คูณ10เป็น20 diff ไซน์ diff cos ได้ลบไซน์ 10 t ต้องติดลบข้างหน้าด้วยนะ เนี่ยแค่ตรงนี้มาเนี่ย แล้วคุณแทนค่าไป ผมก็จะให้คะแนนละ เพราะมันถือว่าได้สมการเชิงอนุพันธ์ละ ถ้าคุณจัดให้มันสวยงามไปสักหน่อย นะจัดให้มันสวยงามไปสักหน่อยก็ไล่ไป cd กำลังสอง vc by dt กำลังสองบวกด้วย เศษ1ส่วน r เศษ1ส่วน r dvr by dt บวกด้วยเศษ1ส่วน l vl เท่ากับ ลบ
สลับฝั่ง
20 sin 10t เห็นไหมถ้าแบบเนี้ยแทนค่า c ไป ก็ได้ละ
ดึงบอลน้ำกัน
เพราะฉะนั้น หลักอย่างแรกผมบอกแล้วมันเป็นวิชาขนานพอมันขนานแรงดันที่เราหาเข้าเนี่ยขนานแรงดันทุกตัวมันเท่ากันหมดเพราะฉะนั้น V ตัวเนี้ยไม่จำเป็นหรอกครับเขียนเป็นตัวไหนก็ได้ดูซิว่าโจทย์เขาให้หาอะไร โจทย์เขาให้หา VC ถูกไหมโจทย์เขาอยากรู้ว่า VC เท่ากับเท่าไหร่อยากรู้ว่า VC เนี่ยที่ T ใดๆเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนทุกตัวเป็น C หมด เพราะว่าเราบอกว่า VC เท่ากับ VR เท่ากับ VL เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเพราะโจทย์ต้องการ VC ตัวเดียวเราไปเขียนให้มันต่างกันทำไม เราก็เขียนใหม่นะครับ C เราก็แทนค่า CC เท่ากับเท่าไหร่ C เท่ากับ20กำลัง2 V VC โจทย์ต้องการ VC T กำลัง2บวกด้วยเศษ1ส่วน R R คือเท่าไหร่นะ
ห้า15
เท่าไหร่นะ
15
15
ครับ V D V C by D T 5
เดี๋ยวก่อนผมจะลำบากผมเดี๋ยวมันเป็นเศษส่วนเดี๋ยวผมหาวิธีก่อน C ผมขอสลับ C กับ L เดี๋ยวก่อนผมนึกก่อนผมจะสลับอะไรดี มันเป็นเศษส่วน เดี๋ยวกันผมนึกก่อนผมจะทำยังไง อ๋อผมลืมไปผมต้องทำเป็น เศษ1ส่วน20โอเคนะ C เท่ากับเศษ1ส่วน20ของผมเป็นเศษ1ส่วน20โอเคอันนี้ถูกละ dvr ผมก็เปลี่ยนเป็น vc เนาะ
ใช่
by dt บวกด้วย
หนึ่งส่วนห้า
เศษ 1ส่วน 5 vc
C บวก 20
เท่ากับลบ20 sin 10t เนี่ยอันเนี้ยแค่เนี้ยก็ได้ละ คำถาม นะแบบเนี้ยมันอยู่ที่คุณ คุณ take ลาปาสก็ได้ละ แต่เป็นผมผมจะไม่ take ลาปาส เพราะว่าผม take ลาปาสก็ได้แต่ด้วยส่วนตัวผมไม่ take เพราะผมถือว่าหน้าไอ้ diff กำลังสองเนี่ยมันยังเป็นค่าหนึ่งค่าที่ไม่ใช่หนึ่งผมชอบทำให้มันเป็นหนึ่งเพราะเวลาเราไปแยกสมการกำลังสองสมบูรณ์มันจะง่าย แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าคุณไม่ทำให้มันนับเป็นหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็ไปติดให้คุณแต่ตอนพอทำกำลังสองสมบูรณ์คุณต้องดึงมันออกมาแล้วคูณกลับไปมันจะลำบากอันนี้ผมก็บอกว่าถ้าง่ายๆมันไอเนี้ยทำให้เป็นหนึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็คูณด้วย20 คูณเอา20คูณอ่ะ20คูณเข้าไป มันก็ได้อะไรครับ20คูณไปมันก็เหลือ ถูกไหม20ส่วน20 20ส่วน20เป็น1เนาะ ทุกตัวก็เป็นอะไรครับก็บวกด้วย20ส่วน15 dvc by dt บวกด้วย20ส่วน5 vc เท่ากับเท่าไหร่เป็นลบ20คูณ20เป็น2 2 4 400 sin 10t เห็นไหมแบบเนี้ยพอได้แบบเนี้ย ได้แบบนี้คุณก็ take ลาปาสได้ คุณก็ take ลาปาสของ d กำลังสอง vc by dt กำลังสองบวกด้วยตัวนี้เหลืออะไร3ส่วน2ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่4ส่วน3ถูกไหมเหลือ4ส่วน3ลาปาสของ dv c by dt บวกด้วยตัวนี้เหลือ4ใช่ไหม4 5 4ลาปาสของ vc อันนี้ก็เป็นอะไรครับลบ400ลาปาสของ sin 10t คราวนี้คุณก็ต้องมาดูทีละตัว ถ้าลาปาสของ y y dash dash มันจะได้อะไร มันจะได้ s กำลังสองถ้ามันมี2 dash ก็ s 2 dash ก็แล้วก็ประกอบไปด้วยตัว y ใหญ่ y ใหญ่ s ถูกไหมแล้วก็ลบด้วยอะไรครับมี s กำลังสองต้องมี s ตามมา แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ y y 0มันลบมันจะลบตลอดลบอีกตัวหนึ่ง อันนี้ s กำลังหนึ่งต่อไป s กำลังศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็เหลือ y dash อ่ะ อันนี้สำหรับลาปาสของ กำลังสอง ลาปาสกำลังสองอ่ะลาปาสของ y dash บ้าง ลาปาส y dash แน่นอนครับ dash เดียวก็มี s หนึ่งตัว มี s หนึ่งตัวแล้วก็เป็น y ตัวใหญ่ แล้วก็ต้องลบ ลบอะไร ถ้าตัวเดียวมันก็ลบ y dash ศูนย์ ส่วนถ้าลาปาสของ y ลาปาสของ y ก็จะได้อะไรครับก็ได้ y ตัวใหญ่ คุณก็เอาหยิบค่าตัวนี้ไปแทน ตัวแรกก็ได้อะไรครับ ก็ได้เป็น s กำลังสองตัวนี้เป็น v s ลบ s กำลังหนึ่ง v v 0ลบด้วย v อ้าวผม v 0 dash อันนี้คือตัวแรก แล้วก็บวกด้วย4ส่วน3ตัวที่2ก็เป็น h v s ลบด้วย v 0แล้วก็บวกด้วย 4ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น
สี่
v ตัวใหญ่ s เท่ากับลบ400 400ของอะไร
ไซ
sin เป็น
คอส
คูณด้วย10 400 400ก็เป็น 4,000 ส่วนด้วย
H กำลังสอง
s กำลังสองบวก10กำลังสองตัวนี้อะไรก็ต้องแทนค่าตัวนี้เพราะเขากำหนดมาให้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เขากำหนดมาให้ ตัวนี้เป็นตัวแปรก็ค้างไว้กำลังสอง v s ลบตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ s คูณด้วยอะไร v 0 v 0เขาให้เท่ากับอะไร
ศูนย์
ให้เท่ากับ0ก็คูณด้วย0คูณด้วย0ลบด้วย v 0 dash เท่ากับ
10
10แล้วก็บวกด้วย4ส่วน 3 ก็เป็น
สี่ส่วนสาม
4ส่วน3 s v s ตัวนี้เท่ากับอะไร
ศูนย์
0ลบเป็น0ลบด้วย
ศูนย์
v คูณ0บวกด้วย 4 vs เท่ากับลบ
สี่
4,000 ส่วนด้วย s กำลังสองบวก10กำลังสองตัวไหนเป็น0ตัวนี้เป็น0ตัดทิ้งตัวนี้เป็น0ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นมันก็เหลืออะไร
เกือบ
s กำลังสอง vs แล้วก็อะไรครับลบ10แล้วก็บวกด้วย4ส่วน3 s v s
เอามานี่เอามานี่
บวกด้วย 4vs เท่ากับลบ400 4,000 ส่วนด้วย s กำลังสองบวก
10กำลัง
10กำลังสองดึง vs ออกข้างในก็จะเหลืออะไรมันเหลือ10ถูกไหมดึง vs ออกวงเล็บเหลือ vs นี่ก็เป็น s กำลังสอง
ลบ10
โอ้ยลบอะไรตัวนี้บวกด้วย4ส่วน3 s บวกด้วย4แล้วก็ลบด้วย10เท่ากับลบ400 4,000 s กำลังสองบวก10กำลังสองย้าย10ไปฝั่งโน้นก็เหลือ s กำลังสองบวก4ส่วน3 s บวกด้วย4 vs เท่ากับลบ 4,000 ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย10กำลังสองลบบวกด้วย10 อยากรู้ VS VS ก็เท่ากับลบ 4,000 ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย 10กำลังสองคูณด้วย s กำลังสองบวกด้วย
สี่ส่วน
4ส่วน 3 s บวก 4 บวกด้วย 10 ส่วนด้วย s กำลังสองบวก4ส่วน 3 s บวก 4 อันนี้ก็ได้ลาปลาสละเพราะฉะนั้นพอได้ลาปลาสปั๊บมันอย่างนี้ เราก็ take อย่างไง
เทียบสัมประสิทธิ์
จะเห็นไหมครับ ถ้าเราจะหา AB หายังไงครับ
เทียบสัมประสิทธิ์
มันต้องเป็นพจน์เดียว มันต้องยกทีละพจน์ พจน์นี้ invert ได้ไหม เอาแยกสัมประสิทธิ์กำลังสองของ s กำลังสอง4ส่วน 3 s บวก 4 แยกสัมประสิทธิ์กำลังสองให้ผมดูหน่อย แยกสัมประสิทธิ์กำลังสองตัวนี้ให้ผมดูหน่อย
นะเท่ากับมัน